โอ้ โอ้ ตาย รถติดทุกคน โอ้ ส่วนมากแถวนี้เขาสิเฮ็ดเป็นนาหว่านทุกคนเนาะ นาดำแทบสิบ่มีเลยแหละ ไปอยู่บ่ สิไปหว่านปุ๋ยกับลุงบ่ ไปอยู่บ่ ไปทุกคน ลุย นี่ทุกคน มาเอาปุ๋ย นี่เนาะ โรงงานปุ๋ย หม่องขายปุ๋ยนั่นแหละ ซื้อปุ๋ยไปให้พ่อทุกคน กล้องมั่ว ขออนุญาตทุกคน ซื้อปุ๋ยไปให้พ่อเนาะ เอาไปใส่นานั่นแหละทุกคน เป็นวันหยุดผมเนาะมื้อนี้เนาะ วันหยุดพิเศษนั่นแหละ จะแว่นไปมออุบลประมาณ หลังมออุบลก็ประมาณ จากบ้านผมไปประมาณ 15 กิโลเนาะทุกคนเนาะ เอาใส่มอไซค์นี่แหละ ปุ๋ยอยู่ประมาณ 50 โลนี่แหละทุกคนเนาะ ก็บ่หนักแฮง ก็พอได้เอาไปได้อยู่เนาะ เพราะว่าสวานไปเฮ็ดงานมื้อนี้ ไปทุกคน ออกเดินทาง ออกเดินทางกันได้ นี่แหละทุกคนเนาะ เดินทางกันได้ <laughs> ไปกันเลย ไอ้ลูก เอาคือเสียเนาะ โอ้ จำบ่ได้ ขี่รถมอเตอร์ไซค์จำบ่ได้ บ่ ขี่มอเตอร์ไซค์จำบ่ได้ จำได้แล้วบ่บัดนี้ จำได้แล้ว จำได้แล้วบ่บัดนี้ โอเค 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 ฮู้แล้ว
เอาล่ะ เอาล่ะ ฮู้แล้วเนาะ
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว
นั่งลง นั่งลงค่ะ
ฮู้แล้ว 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 เอามา เอาลงเลย จ้ะ โอ้ ตั้งขาคู่ซั่น
ตั้งเขาห้องขา
ฝากข้าวหนึ่งซั่น
ซื้อใส่อยู่ในบ้าน
อยู่แต่ในเมือง
จักบาท
980 ต่างกัน 40 บาทเดียว คันต่าง 20 บาทก็สิบ่เอา
40 บาทเนี่ย ตัวนี้มัน 920 โอ้ 1,020
เออ ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว พ่อจะ
อยู่บ้าน 1,020 บาท ซื้อมาแต่วารินน่ะ 980 ต่างกัน 40 บาท พอได้ค่าน้ำมันมาเนี่ย มาแม่ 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 มาพี่ ร้านนอน โอ้ นี่ โอ้ย แม่มึง
ตายยังปวดเลย
โพดกว่าหมู่
คักเลยมัน
โพดกว่าหมู่
บ่ได้กินก่อนมันเสีย
โอ้
โอ้ย พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้วลูก
ไปสิ พอแล้ว ลงมา เดี๋ยวพ่อไปเล่นกับน้องก่อน เดี๋ยวพ่อไปเล่นกับน้องก่อน เร็ว ฮะ เออ อย่าบอกกัน อย่าบอกกัน
หวงกันดิ
หลับ หลับแล้ว น้องนอนหลับ น้องนอนหลับ
อ่อนก็ต่างเขาเลือดเขา
เออ
สุดาเอ้ย สะเลาะกิน สะเลาะกิน สะเลาะกิน
จะเป็นหวงท้องนี่ จะเป็นหวงนมนี่ จับนมนะ จับนมนะ
งมไว้ งมไว้ลูกกวนน่ะ
ตื่นใหม่ก็บ่ให้เนาะ เก่งคนเก่งแน่นี่ ตอนนี้ยังเสื่อนอนอยู่ครับ เขายังเสื่อนอนอยู่ครับ เสื่อนอนอยู่ครับ เสื่อนอนอยู่ครับ โอ้ย แนมหยัง <laughs> สงสัยว่า เอาไง ไง ไง ต้องมี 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 งง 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 งงบ่ โอเคจริง เตือนได้หรอ ยิ้มแล้วเว้ยวันนี้ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว มามามา มา มา มา
ตู้ตางว่าจะใช้ตู้ตาง
โอ้ยเปียกบ่มือเปียกว่ะ
เป็นหยังบ่
มาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
พอจึงเห็นน้องเห็นด้วย มันเอ็นตัวอยู่
โอ้ เออ เออ ยังคือเอ็นตัวคักแท้
ผู้หมอต้องเอามือเจ้าเสือปีตะเลมันตัวเด้อ
โอ้
น้องไปรุดมือเลย
โอ้ย
มันเอ็นตัวอยู่
โอ้ย ตื่นแล้ว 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 ตื่นยัง
ตาใช้แก้วนั่นน้องน่ะน้อง
ตื่นยัง ตื่นยัง ฮะ ตื่นยัง ตื่นยังเห็นบ่เนี่ย ตื่นยัง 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 ดึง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 
เออ ไป
ดึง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 
บาย
บายบายแม่ได้แล้วบายบายแม่ก่อนพุ่น
บ๊ายบาย
พุ่นบายบายแม่ก่อน
อ่า
บายบายแม่ก่อน นี่เชอฟี่นี่เห็นปะ เชอฟี่เนาะ เชอฟี่เนาะ เนาะ มัวเนี่ยบ่เอาเตือนใหม่ก็บ่งอแงเลยเนาะคนเก่งเนาะ บ่งอแงเลย เว้ย บ่งอแงเลยเนาะ เนาะบ่งอแงเลย เนาะอันนี้บ่ เอ๊ะ
กี้กี้เนาะครับ
อะไร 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 จะไปบ้านบุญกับลุงบ่
กี้กี้เห็นนะเนี่ย
ไปอยู่บ่ ไปอยู่บ่
เสียงตาบ่
จะไปบ้านปุ๋ยกับลุงบ่ไปอยู่บ่
เพิ่นมักเลียนเสียงนำนะ
ไปอยู่บ่ ไปอยู่บ่ ไป ไปไหม
คนกำลังเลียนเสียง
ไปไหม
เห็นบ่ว่าเห็นบ่ว่าอิหยังก็
ไปไหม
YouTube เพิ่นว่าอิหยังตุ๊บตุ๊บอยู่หั่นน่ะอยู่
YouTube YouTube
โอ้เพิ่นว่าทูบเบอร์บ่ <laughs> มาเรียนคนกำลังเลียนเสียง ทูบเบอร์ทูบเบอร์นะเนาะ เสียงตาบ่เลย แนมกล้องคือเก่า ยูทูบเบอร์ กำลังขึ้นบ่าดีๆกำลังขึ้นบ่าดีๆเคลียร์ที่อารมณ์จากว่ากำลังเดียดนะคนอารมณ์กินนมบอลอิ่มแห้งมาได้
เออ
<laughs> มาดิโอนสงสัยแนวไหนดิโอยังฮะ
เฮ้ย เฮ้ย พอไปซื้อปุ๋ยอีกสอบหนึ่งเนาะ ซื้อปุ๋ยไว้ใส่หน้าซอยพอสอบหนึ่ง
เราอยู่บ้านเฮามันพันกว่าเนี่ย
บ้านเฮามัน1,020 บาทซื้อมาแต่ในเมืองวารินนั้น ก็180 บาทเนาะต่างกัน40 บาท เอาใส่มอไซค์มา
บ่คมเราว่าเขางามแต่ว่ามันได้หว่านปุ๋ยนะ มันบานแล้วสิงามเนี่ยมันได้หว่านปุ๋ย
ไป โอ้โอ้วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น ไปทุกคนเนาะตอนนี้กำลังออกเดินทางไป หว่านปุ๋ยซอยพ่อนั่นแหละ พอซื้อสอบหนึ่ง ผมซื้อสอบหนึ่งเนาะ เงิน YouTube ออกกะ นี่แหละทุกคนเนาะ เอาเงินไปซื้อปุ๋ย ซอยพ่อนั่นแหละ เดือนประหารไก่พ่อกับแม่1,000 1,000 บาทนั่นแหละ เดือนนี้ก็ซื้อปุ๋ย3,000 บาทนั่นแหละทุกคนเนาะ มันเฮาได้บ่หลายเด้เฮาก็ให้ตามกำลังเฮานั่นแหละทุกคนเนาะ บรรยากาศทงไฮ่ทงหน้าทุกคนเนาะ ได้ปุ๋ยสอบหนึ่ง นี่แหละ ทางไปหน้าเนาะ ทางไปหน้าเฮา เขาก็เจ้ากำลังงาม ส่วนมากแถวนี้เขาสิให้เป็นหน้าวานทุกคนเนาะ หน้าดำแทบสิบ่มีเลยแหละ แบบมีแต่ ว่านเอาไว้ง่ายซะเนาะ เอาเวลาดำหน้า ไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นบอกง่ายซะคนเนาะแถวนี้คนเขาก็มีเวียก มีงานประจำทุกคนนั่นแหละ สิบ่ค่อยมีไผ เวลาดำหน้าหรอกแถวนี้ ทางไปนา ถ้ามันก็สีดีๆนะทุกคนเนาะ ประมาณ 4-5 กิโลนี่แหละทุกคนเนาะ ขี่ไปเรื่อยๆ ตาม ทุ่งไร่ทุ่งนา ได้ไปจังไหนหนอบานนี่โอ้โอ้ โอ้โอ้ลงคลองลงคลองลงคลอง โอ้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  โอ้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 ฮะ โอ้ ได้รถติดทุกคน โอ้ ฮึ ได้แล้วบัดนี้ โอ้โอ้ โอ้ ในที่สุดก็ได้ โอ้ทาง หอดหน้าทุกคนเนาะ คอนกรีตถนนคอนกรีตมันยังบ่สุดทุกคนเนาะ ขี่มาประมาณ500 เมตรนี่แหละทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปทงไฮทงหน้าครับบัด ส่วนมากจะเป็นหน้าวานเนาะทุกคนเนาะ หน้าวานตัวนี้เพื่อกับปลูกหญ้าให้งัว ขี่เข้าไปคนนอนไฮนอนหน้าก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ไป หน้าเข้าเจ้ากำลัง งามแล้วทุกคนเนาะอาจจะว่านปุ๋ยได้ละเคี้ยวเบิดเลยเป็นหน้าวานกันสิประมาณนี้เนาะ ตัวนี้กำลังสิเป็นเมาละ เท่าไหร่ ไปเลยได้อยู่ ฮอดแล้วทุกคน สภาพ ติดลมอยู่ข้างทางมันเกือบมาบ่ได้ ทางมันเละ ฮอดเด้อ แบตก็เหลือ 5% ทุกคนก็สิถ่ายได้เล็กน้อยให้เบิ่งนั่นแหละ มันก็งามอยู่ตัวนี้เอาขี้งัวมาใส่กระพอรอบนั้นเนาะ ก็ไปเหี่ยวไว้ยายซอย นี่ทุกคนยาวไปพูดพุ่น ออกไปพุ่น ตะคาโพ่นไปพุ่น พุ่นสุดโพ่นพุ่นทุกคนเนาะพุ่น เขางามอยู่ตัวปีนี้แม่นบ่ มันคือปลายเรืองมาหน่อยหนึ่ง มันพอปุ๋ยบ่
เบิดปีปุ๋ย
ฮะ
เบิดปีปุ๋ยแล้วมันสิออกแล้ว งานหน่อย
สิใช้งานใดนี่
ใช้งานนี่ละ สอบหนึ่งจังไหน
แบกไปแล้วบ่
แบกไปแล้ว
ปุ๋ยสองสอบเนาะทุกคน เอตุ่มเปโตกขี้ตมหั่นนี่ ทุกคน หว่านปุ๋ยบัดนี้ พอลงไปนานั่นแหละ ต้องพุทธนาก็พอ ถ่ายอีกหน่อยหนึงทุกคนเนาะ แบตก็สิเบิดแล้วนะนี่ เหลือ 3% บัดนี้ นี่นะทุกคนเนาะ หว่านปุ๋ย แบตก็สิเบิดเลย ทุกคนก็สิได้ช็อตเดียวนี่แหละทุกคนเนาะ แบตเฮาก็สิเบิดพอดีนี่แหละ ไปทุกคน ลุย โอ้โห เข้านาหว่านมันก็สิหาทางยากในน้อยหนึงทุกคนเนาะ